ห้ามใช้ร่วมกับถุงยางอนามัยค่ะ เพราะจะทำให้ถุงยางอนามัยนั้นเสื่อมสภาพ ฉีกขาดได้ ลดประสิทธิภาพของถุงยางอนามัย ไม่ได้หมายถึงเจลหล่อลื่นชนิด oil เท่านั้นนะคะ baby oil นะคะ น้ำมันทาผิวหรือใช้โลชั่นนะคะ หรือใช้ปิโตรเลียมเจลนะคะ ในการเป็นเจลหล่อลื่นนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรใช้กับ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ มีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับการใช้เจลหล่อลื่นเยอะมากเลยค่ะ แม่จ๋าก็เลยรวบรวมคำถามต่างๆเหล่านั้นนะคะ เอามาไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่รู้นะคะ สิบ เรื่องนี้ของเจลหล่อลื่น อย่าเพิ่งเลือกซื้อเจลหล่อลื่นมาใช้นะคะหนึ่งนะคะ เจลหล่อลื่นคืออะไร เจลหล่อลื่นนะคะ คือตัวช่วยที่ทำให้กิจกรรมทางเพศนั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เจลหล่อลื่นก็จะมีลักษณะเป็นเจลนะคะ อาจจะมีลักษณะใสไม่มีสีหรืออาจจะมีสีก็ได้ บางยี่ห้อบางรุ่นก็อาจจะมีกลิ่นร่วมด้วยค่ะ และเจลหล่อลื่นนะคะ ก็มีด้วยกันหลายประเภทค่ะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งาน เจลหล่อลื่นนะคะ ใช้ได้ทั้งในคนทั่วไป แล้วก็รวมไปถึงคนที่มีปัญหาเรื่องการหลั่งสารหล่อลื่นค่ะ บางคนเนี่ยมีสารหล่อลื่นออกมาน้อยนะคะ เช่นผู้ที่เข้าสู่วัยทอง ผู้ที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ ก็จะมีปัญหานะคะ สร้างเจลหล่อลื่นได้น้อย แต่ถึงจะยังไม่หมดประจำเดือน ยังไม่เข้าวัยทอง แต่ถ้าหากว่ามีปัญหาเจลหล่อลื่นออกมาน้อยนะคะ คุณก็สามารถเลือกซื้อเจลหล่อลื่นมาใช้ได้ค่ะ เพื่อช่วยให้การมีเพศสัมพันธ์นั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้น ลดการเสียดสี ลดการเจ็บ ป้องกันการเกิดแผลจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ สองนะคะ เจลหล่อลื่นเนี่ยมันปลอดภัยสำหรับอวัยวะเพศของผู้หญิงหรือเปล่า ปลอดภัยค่ะ ถ้าหากว่าคุณนะคะเลือกใช้เจลหล่อลื่นได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ ใช้อย่างสะอาดปราศจากเชื้อ เพราะเจลหล่อลื่นนะคะ จะช่วยลดการเสียดสี ลดการบาดเจ็บ ลดการเกิดแผลค่ะ ก่อนเลือกใช้เจลหล่อลื่นนะคะ คุณจะต้องตรวจสอบเจลหล่อลื่นที่ได้มาตรฐาน มีออยอตรวจสอบวันผลิตวันหมดอายุนะคะ แล้วก็ตรวจสอบส่วนประกอบของเจลหล่อลื่นจากบรรจุภัณฑ์ค่ะ เพราะมันจะมีสารบางอย่างนะคะ ที่ควรจะหลีกเลี่ยงถ้าหากว่ามีอยู่ในเจลหล่อลื่นนะคะ ก็ไม่ควรจะนำมาใช้ค่ะ เพราะอาจจะก่อให้เกิดอาการระคายเคือง เกิดการอักเสบได้ เช่นนะคะ สารกลีเซอรีน หรือกลีเซอโรลนะคะ สารโนน็อกซินอลไนน์ ซึ่งสารนี้นะคะจะเป็นตัวในการฆ่าเชื้ออสุจิค่ะ สารปิโตรเลียมค่ะ สารโพรพิลีนไกลคอ สารคลอเฮกซิดีนกลูโคเนตนะคะ สารโพลีควอเทเนียมค่ะ โดยเฉพาะสารโพลีควอเทเนียม สิบห้า ค่ะ หากว่ามีสารต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนประกอบก็ไม่ควรเลือกใช้ค่ะ สามนะคะ เราควรจะใช้เจลหล่อลื่นทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ไหม หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าเจลหล่อลื่นเนี่ยไม่จำเป็น ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์แบบปกตินะคะ ชายกับหญิงสอดในช่องคลอด เจลหล่อลื่นน่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเท่านั้นหรือเปล่า หรือเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาสารหล่อลื่นน้อย อย่างคนวัยทอง วัยหมดประจำเดือนหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เจลหล่อลื่นเนี่ยใช้ได้กับการมีเพศสัมพันธ์ทุกรูปแบบค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกช่วงอายุ ใช้ได้กับทุกช่วงอายุค่ะ เจลหล่อลื่นสามารถใช้ได้ตลอดค่ะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้น รู้สึกว่ามันไม่ราบรื่น มีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บ น้ำหล่อลื่นมีน้อย อาจจะทำให้เกิดการเสียดสีแล้วก็เกิดบาดแผลได้ค่ะ สี่นะคะ ถ้าหากว่าใช้เจลหล่อลื่นร่วมกับการใช้ถุงยางอนามัย จะทำให้การป้องกันของถุงยางอนามัยลดลงหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกใช้เจลหล่อลื่นประเภทไหนนะคะ เพราะเจลหล่อลื่นที่มีจำหน่ายในปัจจุบันนะคะ ก็จะมี สาม ประเภทใหญ่ๆ หนึ่งนะคะ ก็คือชนิดที่เป็น oil base สอง ก็คือ water base นะคะ และ สาม ก็คือที่เป็นซิลิโคนค่ะ เจลหล่อลื่นที่สามารถใช้ร่วมกับถุงยางอนามัยได้นะคะ ก็คือเจลหล่อลื่นชนิดที่เป็น water base หรือเป็นน้ำกับชนิดที่เป็นซิลิโคนค่ะ เพราะจะไม่ทำให้ถุงยางอนามัยเสื่อมฉีกหรือขาดค่ะ แต่ถ้าเป็นเจลหล่อลื่นชนิดน้ำมันหรือ oil base นะคะ ห้ามใช้ร่วมกับถุงยางอนามัยค่ะ เพราะจะทำให้ถุงยางอนามัยนั้นเสื่อมสภาพฉีกขาดได้ลดประสิทธิภาพของถุงยางอนามัย ไม่ได้หมายถึงเจลหล่อลื่นชนิด oil เท่านั้นนะคะ แต่บางคนเนี่ยไม่ได้ใช้เจลหล่อลื่นที่เป็น oil โดยตรง แต่ใช้ baby oil นะคะ น้ำมันทาผิวหรือใช้โลชั่นนะคะ หรือใช้ปิโตรเลียมเจลนะคะ ในการเป็นเจลหล่อลื่นนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรใช้กับถุงยางอนามัยเช่นเดียวกันค่ะ ห้านะคะ เจลกระตุ้นกับเจลหล่อลื่นแบบปกติมันต่างกันอย่างไร หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักกับคำว่าเจลกระตุ้นนะคะ เจลกระตุ้นนะคะ ผลิตออกมาเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ เป็นเจลที่เมื่อทาแล้วนะคะ จะรู้สึกร้อนและเย็นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นอโรมาด้วย ใช้ในคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ ทาบริเวณอวัยวะเพศ บริเวณจุดกระตุ้นหรือจุด G-spot ของคุณผู้หญิงค่ะ เพื่อช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของคุณผู้หญิง ให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น เขาก็เคลมนะคะว่าช่วยให้คุณผู้หญิงเนี่ยรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น แล้วก็ถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นค่ะ หกค่ะ เจลหล่อลื่นแบบไหนดีที่สุด